เมื่อเช้ามีคนมาบอกว่ามีเงินไปกัดเขามา สวัสดีค่ะ เมื่อเช้ามีคนมาบอกว่ามีเงินไปกัดเขามา ทำให้มีเงิน จะไม่ได้ไปสวนแล้ว สงสารมีเงินอะ คือทุกวันนะคะ ทุกวันอะเราจะพามีเงินขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ไปวิ่งเล่นที่สวน ในสวนมีสวนนี้มีเงินวิ่งตั้งแต่ตอนเด็กๆตั้งแต่3 เดือน แต่เมื่อวาน วันนี้มีเงิน8 เดือนละ คือ จะเล่ายังไง มีเงิน8 เดือนแต่มีเงินยังกัดไม่เป็นนะคะ กัดไม่เป็น แต่เมื่อวาน พามีเงินไปวิ่งแล้วก็ปล่อยเชือกตามปกตินะ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะกลับแล้วแหละใกล้จะคล้องเชือก เวลากลับบ้านเนี่ยเราจะคล้องเชือกเขาเพื่อเดินกลับ แต่เวลาไปถึงสวนน่ะเราจะไม่คล้องเชือก เราจะไม่คล้องเชือกอยากให้เขาเป็นอิสระเพราะว่าเขาไม่เคยทำร้ายใครแล้วก็ เวลาดุเขาก็จะเชื่อฟังค่ะ แต่เมื่อวานน่ะคือเขาวิ่งชนน้องคนนึงวิ่งชนพี่คนนึงเขาใส่ขาสั้นมา แล้วก็ เช้าวันนี้เขามาบอกว่าเขาโดนหมากัดเขามาแจ้งยามเจ้าหน้าที่รปภ.ที่ดูแลสวนสุขภาพนั้นน่ะ พอเมื่อเช้าอะค่ะพามีเงินไปวิ่งตามปกติไปด้วยความร่าเริงสดใสเพราะว่าพอเช้าตื่นมามีเงินก็จะมารอที่ประตูและรู้ว่าตัวเองจะได้ออกไปวิ่งที่สวนทุกวัน แต่พอพี่คนนี้มาบอกเจ้าหน้าที่ยามอ่ะก็เลย ว่าโดนมีเงินกัดตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องกันก็เลยยามให้ไปเคลียร์กัน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็โทรหาเขาที่เขาโดนกัดแต่เมื่อวานน่ะคือมันไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ได้รู้สึกว่าโดนกัดคือเรารู้สึกว่ามีเงินเขาวิ่งเข้าชนเขาดมแล้วเขาชน เพราะว่าคนนั้นน่ะเดินมาใกล้เรา ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปเราคิดว่าถ้าเกิดโดนกัดจริงๆอ่ะมันก็อาจจะคุยกันตรงนั้นตอนนั้นว่าหมาคุณกัดฉันอะไรเงี้ยแต่เมื่อวานอ่ะคือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แยกย้ายกันไปมีเงินดมปกติ ตอนนี้พอเมื่อเช้าอะค่ะเขามาบอกยารปภ.จนรปภ.บอกว่าต้องไปเคลียร์ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะก็จะมัน ก็คือมีเงินก็ไม่ได้เข้าไปวิ่งในสวนแล้ว เพราะว่า คือมันมีประวัติไปกัดเขา แล้วก็คนก็เขาก็พูดต่อๆกันว่ามีเงินดู มีเงินไปกัดเขาอะไรเงี้ย กัดคน จริงๆแล้วมีเงินยังไม่เคยไปกัดใครเลย มีเงินเป็นเด็กน่ารักนะ น่ารักมาก ไม่เคยเกเรเลย แต่นี้สรุปก็คือต่อไปมีเงินก็คงไม่ได้ไปเดินที่สวนแล้ว สงสารมีเงิน วันนี้ก็เลยซื้อขนมแล้วก็กลับบ้านไวหน่อย แล้วก็ซื้อขนมมาให้เขา เพราะว่าเขาก็จะไม่ได้ไปวิ่งที่ไหนเลย จะอยู่แต่บ้าน ไม่เหมือนเคย ไม่อยากให้เขารู้สึกเครียด วันนี้อยู่บ้านทั้งวัน ก็ต่อไปก็จะ อาจจะต้อง ใช้เชือกแบบใหม่ที่เป็นเชือกรัดหน้าอกของเขาเวลาหรือกระตุกคอ เวลาถ้าจะต้องไปสวนที่ ต้องไปวิ่งข้างสวนหรือไปวิ่งออกนอกบ้านก็ต้องใช้เชือกตลอดเวลาหรือไม่ก็ใส่ตะกร้อเขา จริงๆมันก็เป็นธรรมชาตินะ เข้าใจได้ว่าหมาบางแก้วอ่ะคือยังไงก็ต้องใช้ สายคล้องคอ แต่ด้วยความ ที่เราส่วนตัวคือเราไม่อยากให้ เขาไม่อิสระ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการอิสระ แต่ว่ามีเงินอะยังไม่เคยทำร้ายใคร แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความสบายใจของทุกคนก็คงอาจจะต้องให้มีเงินหยุดไปสวนก่อน อยู่แต่บ้านก่อน ก็คือต้องอยู่แบบเนี้ยทั้งวัน เดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้เขาก็คงจะต้องมาแบบ มาปลุกเรามารอเรา แล้วก็วิ่งตามเพื่อแบบรอให้เราพาเขาไปสวนอีก แต่เขาไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ไปวิ่งที่สวนแล้ว เขาไปไม่ได้แล้ว คลิปนี้ก็คือ ทุกคนก็รักหมา ที่ตัวเองเลี้ยง แล้วก็ไม่อยากให้เลี้ยงแล้วมันเป็นปัญหาของสังคม อาจจะเล่าไว้เป็นแชร์ไว้แชร์ประสบการณ์ไม่เป็นวิธีที่เราจะต้องคิดต่อไปว่าจะเลี้ยงเขายังไงให้เขามีความสุขด้วยอยู่กับเรา แล้วก็ เราก็มีความสุขในการเลี้ยงเขาด้วย แล้วก็ไม่เป็นปัญหา ของคนอื่นด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เราต้องคิดกันต่อไปเนาะ แต่ตั้งใจแล้วว่าจะเลี้ยงมีเงินไม่ให้กัดใครอะ่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ใครมองว่ามีเงินเป็นหมาไม่ดี จริงๆเขาเป็นหมาที่ดีมาก เขาไม่เคยฉี่รถเราเลยตั้งแต่เด็ก ไม่เคยขี้ในบ้าน แล้วก็ไม่เคยทำร้ายใคร เขาชอบเล่นมาก ขี้เล่นมาก แต่ก็โอเคอะคำว่าบางแก้ว แต่จริงๆก็เข้าใจทุกคนนะคะ แต่ว่าก็จะเลี้ยงกันให้ดีเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย <laughs> นั่งลงลูก นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงก่อนค่ะ นั่งลงก่อน เออ นี่ไง น้องมูมูไง นี่ บ๊ายบาย